สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้นะครับ มาที่ไรนาของเฮานะครับ มาเติมพลังให้ผักครับผม นี่ครับมื้อนี้นะครับเฮามา มาเติม ความแข็งแรงให้ผักเนาะครับผม จัก สามช้อนเนาะครับผมต่อน้ำ สิบลิตรเนาะครับ นี่เรามาเติมพลังให้ผักเนาะครับผม ครับเดี๋ยวตักน้ำพี่คนครับ เราสิมาเติมครับผม มาเติมพลังให้ผัก สามช้อน ต่อหนึ่งบัวเนาะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเจ๊พรครับผม เจ๊พรลงคลิปให้ดูหน่อยนะครับผม ลง สวัสดีเด้อครับผม สวัสดีเจ๊พรครับ เจ๊พร เจ๊พรพาทัวร์เนาะครับผม ลงคลิป เยอะๆเด้อครับ เจ๊พรครับ วันนี้ก็มา รดน้ำให้ผัก แล้วเราก็มาเติมพลังให้เขานำครับ ยามมื้อเช้าเนาะครับผม อ่าครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตไปตักน้ำอีกก่อนครับ มื้อคืนนี่ก็ได้ไปเบิ่ง เจพรเนาะครับ เมื่อคืนนี่ พาไปเที่ยวเนาะครับ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาเติม อีกสักสามช้อนนะครับผม เพื่อเติมพลัง ให้ผักเราครับ สามช้อนต่อหนึ่งบัวนะครับ เดี๋ยวเราเขย่าให้เข้ากันนิดนึง พอตอนเช้า มารดน้ำผักสวนครัว ก่อนที่จะเดินทางไปทำงานนะครับผม ก่อนเดินทางไปทำงานเนาะครับ เราก็มา มาเติมพลังให้ผักครับผม สวัสดีเจ๊พรเด้อครับผม ขอบคุณหัวใจกอดๆนะครับ เจ๊พรครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม ที่เข้ามารับชมครับ มาเติมพลังให้ผักครับ นี่ก็จะเป็นกอไผ่ ที่เรา รดน้ำไว้เนาะครับ อากาศตอนเช้าๆนี่ เริ่มดีแล้วครับ อากาศยามเช้า อากาศยามเช้านี่ เดี๋ยวเราเติม เรารดผักเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ รด น้ำ เรียบร้อยแล้วเนาะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเก็บของกลับบ้านครับผมบัดนี้ กลับบ้านไป สู้งานต่อนะครับ วันจันทร์ สวัสดีครับ สวัสดีคุณสมปองพาเพลินครับผม สวัสดีครับ มารดน้ำผักสวนครัวครับ อยู่ที่ ไร่นาครับผม มารดน้ำนะครับ วันนี้ก็สิเตรียมตัวกลับบ้านเนาะครับผม รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อาจจะเดินไปเดินมานะครับ เก็บของครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ประแจนะครับผม คุณ สมปองครับ คุณสมปองพาเพลินนะครับ แล้วเราจะได้รู้ว่า เคยมาแล้วนะครับผม สวัสดีเจ๊พรนะครับ จากคุณสมปองนะครับ บรรยากาศ ดีพอดีเลยครับซ้ำนี่ แสงแดดอ่อนๆยามมื้อเช้า มาเฮาก็มาจอบเบิ่ง ยอดมะม่วงเนาะครับ ว่ามีแมลงบ่ ว่ามีแมลง มาตอมกินบ่ครับผม หลังจากที่เรา ฉีดยาไว้เนาะครับผม ฉีดยาด้วย น้ำหมักเนาะครับ มาดูว่า มีแมลงมาหรือยังเนาะครับผม ก็ยังไม่เห็นมีนะครับ ก็ยังดีอยู่ครับผม แบบนี้เราต้องเบิ่ง อยู่บ่อยๆนะครับ ว่าจะมีไหม มะม่วง น้ำดอกไม้ครับนี่ ขอบคุณค่านะครับผม <laughs> ครับผม ขอบคุณ คุณสมปองเหมือนกันครับผม ขอบคุณเจ๊พรนะครับผม นี่ก็ ได้เก้านาทีแล้วนะครับผม เอาสักสิบนาทีนะครับ อีกครึ่งนาทีนะครับผม อีกครึ่งนาทีก็จะ อ้าวเขาลืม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  ลืมนี่ครับ จะเอายังไงเนาะครับนี่ ลืมนี่ครับ ได้พกมาไหมเนาะอุปกรณ์ สุกคาเครือนี่ไหมครับ สุกคาเครือนี่ไหม นี่ไหมครับ สุกคาเครือ เดี๋ยวผมสิขออนุญาต มาตัด <coughs> เอาไป บ่มต่อครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะมาตัดเอาไปบ่มต่อกันครับนี่ นี่ครับผมได้แล้วครับ ไปเอาไปบ่มต่อครับบาดนี้ สุกแล้วครับ ของกิน นี่ครับผม ป้าบาดนี้เฮาเข้าบ้านกันครับบาดนี้ ขอบคุณ เพื่อนๆสุขุสุขคนเด้อครับผมที่เข้ามารับชมครับ เข้ามาติดตามนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณ เจพรขอบคุณคุณสมปองนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ ด้านบนนะครับผมที่คอย สนับสนุนอยู่ทุกๆครั้งนะครับผมขอบคุณทีมงานพี่ยูด้วยนะครับผมที่ช่วยส่งช่วยเสริม ช่วยดันนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผมขอบคุณสุขุสุขคนเด้อครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงมากๆครับผม นะจักหน่อยหนาวจักหน่อยร้อนเนาะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณเจ๊พรครับผมขอบคุณคุณสมปองนะครับ <laughs> ตัวนี้ยังเป็นกล้วย อันเก่าครับตัวนี้เป็นกล้วยอันเก่าครับผมนี่ครับ มีอยู่จังว่าสองหวีคุณครับ <laughs> มีอยู่ สองหวีนะครับผม เดี๋ยว จะเข้าบ้านนะครับผมขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ